โอ้ย
ทำไม
ไม่รู้เป็นไง
ฮะ
พักนี้ไปทำงานสายตลอดเลย
เหรอ
อืม
ว่าทำงานกี่โมงอะ
เก้าโมง
เก้าโมง
อืม
ไม่ตั้งนาฬิกาปลุกอะ
จะให้ตั้งนาฬิกาปลุกกี่โมง
เอาตั้งนาฬิกาปลุกแปดโมงแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเดินทางชั่วโมงพอถมเถ
โอ้ยบ้าเอ้ยเข้างานเก้าโมงฉันยังตื่นไม่ทันเลย
เออ
แล้วให้ตั้งนาฬิกาปลุกแปดโมงฉันจะตื่นไหวเหรอ
เออ เอ้าทำไมตื่นทำไม
เอ้าตั้งนาฬิกาปลุกไง
ตื่นมาตั้งนาฬิกา
แปดโมง
โหปัญญาอ่อนตั้งก่อนแล้วก็นอน
เราต้องตั้งก่อนแล้วนอน
เออ
ไม่ใช่ตื่นมาแล้วมาตั้ง
ไม่ใช่ ตื่นมาจะมาตั้งทำไมมันก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเลย
โอ้ยมันยังไม่ถึงเวลา
นี่นอนเกินไป
เหรอ
เออแต่นี่เบิร์ดนอนไม่ค่อยหลับ
ทำไมอะเพราะอะไร
เออหลายวันแล้ว
เป็นไรอะดูยาบ้าอะไรหรือเปล่า
เออก็ดูตลอด ไม่ใช่ บางทีมันเครียด
อ๋อ
คนเราเป็นไม่เหมือนกัน
อ่า
แต่บางคนนี่มีอีกอาการหนึ่ง ตื่นมาแล้วจะปวดหัวประมาณครึ่งชั่วโมง
เออเป็นไมเกรนเปล่าไม่รู้
เหมือนคนข้างบ้านน่ะ
ทำไมอ่ะ
เออตื่นมาปุ๊บเนี่ยหกโมงเช้าก็ต้องตื่นตรงเวลาทุกวันหกโมงเช้า
อ้าว
ตื่นมาปุ๊บก็ต้องนั่งปวดหัวครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เออ
ทุกครั้งเป็นชีวิตประประจำวันของเขาเลย
คือปวดทุกวันตื่นหกโมงก็ปวดทุกวัน
อ๋อ เมื่อมาปรึกษาเรา
เออ
เราก็บอกคุณไปปรึกษาหมอก็แล้วกัน
เออเราไม่ได้เก่งทางนี้
ใช่หมอก็จะแนะนำคุณได้
อืม
เขาก็เชื่อเรา
อ่า
ไปปรึกษาหมอก็ไปเล่าอาการให้หมอฟังว่าคุณหมอครับทำไมเวลาผมตื่นมาแล้วผมจะต้องปวดหัวเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงทุกครั้งเลย
อืม
หมอก็ถามเลย
ถามว่าไง
อ้าวแล้วคุณสมชายแล้วคุณตื่นประมาณกี่โมงอ๋อผมตื่นหกโมงเช้าตรงเป๊ะทุกวันครับ
อ๋อ
หลังจากตื่นแล้วเป็นยังไงผมก็ต้องนั่งปวดหัวทนทรมานประมาณครึ่งชั่วโมงทุกครั้งเลย
อ๋อ
หมอบอกง่ายมากปัญหานี้เคสนี้หมอเจอมาบ่อย
โอ้แสดงว่ามียาดี
ไม่ได้ให้ยาไปกิน
ให้อะไร
หมอแนะนำไป คุณสมชายกลับไปนะพรุ่งนี้คุณไม่ต้องตื่นหกโมง
อืม ให้ตื่นกี่โมง
คุณตื่นหกโมงครึ่งแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานได้เลย
เพราะ เพราะอะไรให้ตื่นหกโมงครึ่ง
มันจะเลยเวลาที่คุณเคยปวดหัวมาแล้ว
อ๋อ ถ้าตื่นหกโมงนี่จะปวดหัวครึ่งชั่วโมงถึงหกโมงครึ่งถ้าตื่นหกโมงครึ่งนี่หัว
ใช่ไง ใช่ ไม่มีเวลาปวดแล้ว